5 minutes podcast brought to you by ฟื้นฟูร่างกายด้วยการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรมนาซารองรับทุกสรีระ Feel the float เบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon เพียงแจ้งโค้ดส่วนลด Lunio 5 ทางเพจ Facebook ลดเพิ่มอีกทันที 1,500 บาทสำหรับรุ่น Lunio Gen 3 Pro ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2566 นี้เท่านั้น สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความของโทมัสออปปองที่เขาเขียนใน Personal Growth นะครับ ชื่อว่า Hemingway 6 Practical Life Lessons Guaranteed to Make Your Life a Lot Better นะฮะ Hemingway ครับแน่นอนนะฮะก็จะเป็นต้องใช้คำว่าเป็นนักเขียนน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ดังที่สุดในศตวรรษที่ 20 และอาจจะดังที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งนะครับ ก็มีผลงานมากมายนะฮะชีวิตของเขาก็น่าสนใจนะชีวิตของตัว Hemingway ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าเขาเองเนี่ยนอกจากเขียนหนังสือแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาบันทึกข้อคิดของเขาเองหรือแม้แต่กระทั่งการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆ ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจ ข้อแรกวันนี้ที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คือเขาบอกว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มีความหมาย ให้ เปลี่ยนจากการโฟกัสเรื่องการเปรียบเทียบ กับคนอื่น มาเป็นการเปรียบเทียบกับตัวเอง คือโฟกัส ปรับจากการโฟกัสข้างนอกมาเป็นข้างใน มันมีคำพูดคำหนึ่งของ Hemingway ที่บอกว่า "There's nothing noble in being superior to your fellow men. True nobility lies in being superior to your former self." ก็คือมันไม่มีอะไรที่แบบดีงามในการที่คุณจะไปอยู่เหนือเพื่อนมนุษย์คนอื่น สิ่งที่ ดีดีงามคือคุณ ดีกว่าตัวคุณเวอร์ชันก่อนหน้านี้สำหรับ Hemingway เองเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าเขาเองเนี่ยเป็นนักเขียนนักเขียนอยู่กับตัวเองเยอะอยู่แล้ว แต่เขาเป็นนักเขียนที่ดัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการเหมือนกับมีโลกภายนอกที่เป็นเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของอะไรเนี่ยกับโลกภายในที่เป็นเวลาที่เขาใช้เพื่อที่จะ ทำผลงานให้มันดีขึ้น เขาก็อธิบายในมุมนี้นะครับ ข้อที่สองนะเขาบอกว่าชีวิตเนี่ย มันจะมีความหมาย ได้เนี่ยนะฮะ มันจะต้องมี ความตื่นเต้น แล้วก็ มีความสุขกับการทำอะไรบางอย่าง Hemingway บอกว่าในหนังสือเขาก็เขียนนะฮะเขาเขียนว่า เขา อยากให้ผู้อ่านของเขาหรือว่าแฟนๆของเขาเนี่ยนะฮะทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตเนี่ยมันเต็มไปด้วย joy and excitement ในที่นี้เขาบอกว่าวิธีการที่ดีที่สุด คือ คุณต้อง ให้คุณค่ากับสิ่งที่เป็นความสุขที่เรียบง่ายของชีวิต แล้วก็ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะฮะ อย่าให้ ความสนุก ความขี้เล่นแล้วกันคำนี้นะฮะหายไปจาก ชีวิตของคุณคืออย่าเป็นคนที่ซีเรียสมากว่างั้นเถอะ แล้วก็มองชีวิตในแบบที่มีความกระตือรือร้นที่อยากจะใช้มัน อันที่สาม ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่ก็ตามความเป็นจริงที่ Hemingway บอกคือว่า กระบวนการในการทำของมันและประสบการณ์ที่คุณได้จากการทำนั้นสมมติว่าคุณกำลังจะ ในกรณีของ Hemingway คือการเขียนหนังสือเนี่ยนะฮะกระบวนการในการเขียนกระบวนการระหว่างนั้นไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่จะต้อง มันมีความยากง่ายบ้างอะไรแบบนี้กระบวนการและประสบการณ์เนี่ย มีคุณค่ากว่า อาจจะมีคุณค่ากว่าตัวผลงานอีก สำหรับคนเขียนมันก็คือนั่นแหละ journey อ่ะ journey มีความสำคัญมากจริงๆนะฮะอย่าไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามเนี่ยอย่าทำให้ journey เป็นสิ่งที่ อยู่ใน ฉากหลัง journey สำคัญไม่แพ้เป้าหมายนะครับข้อต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าในฐานะนักเขียนนะอุปสรรค ความสูญเสียต่างๆเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ มันจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นเท่านั้นแหละมันเป็นทางนี้ทางเดียวนะครับ แล้วคุณถามว่าเอ๊ะแล้วชีวิตอาชีพนักเขียนมันมีอะไรยากคือจริงๆอาชีพนักเขียนเบอร์นี้มีความยากหลายเรื่องนะฮะเอาแค่การเขียนหนังสือเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า ทุกคนเปิดสมัยก่อนอาจจะเขียนจริงๆหรือว่าเอาพิมพ์ดีดมาแล้วมันจะพิมพ์ออกนะ หรือกว่าคุณจะได้รับการยอมรับกว่าจะได้ตีพิมพ์กว่าจะ อะไรแบบนี้โดนวิพากษ์วิจารณ์อะไรพวกนี้มันเป็น process ทั้งสิ้นที่จะทำให้เราเหมือนกับ เข้มแข็งมากขึ้น ข้อต่อมาฮะเขาบอกว่า ทุกมิติของชีวิตคุณ นะครับ ขอให้คิดและหาข้อมูลเยอะๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของเงิน เรื่องของชีวิตคู่หรืออะไรก็ตามแม้แต่กระทั่งการความสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้าง Hemingway เนี่ยยังพูดเรื่องบอกว่าสมมติพูดเรื่องเงินแล้วกันนะฮะพูดเรื่องเงินเขาบอกว่าประสบการณ์เขาสอนจริงว่าบางคนเนี่ย เก่งมากๆในด้านหนึ่งเช่นอาจจะเขียนสมมุติในกรณีเขาคืออาจจะเขียนหนังสือเก่งมากก็เลยไม่ได้สนใจมุมมองเรื่องเงินคือเหมือนกับว่าเหมือนกับคิดว่ามันคงจะได้รับการจัดการตัวเองหรอมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นความคิดที่ผิดมากแล้วก็อันตรายมากด้วย เราต้องมีสติกับทุกๆเรื่องที่เราทำนะฮะทุกๆเรื่องที่เราทำทุกๆหัวข้อใหญ่ๆของชีวิตสุดท้ายครับเขาบอกว่า เวลาอยู่ใน กลุ่มผู้คนหลายๆคนอยู่ในบทสนทนาในสังคมเนี่ยตั้งใจไว้เลยว่าเราจะมาฟังนอกจากเรามีหน้าที่พูด นะฮะให้ตั้งใจไว้เลยว่าเราจะมาฟังและพูดเท่าที่จำเป็นพอ ครับ Hemingway บอกว่า I like to listen. I have learned a great deal from listening carefully. Most people never listen นะก็ตรงไปตรงมาผมชอบฟังผมฟังแล้วผมเรียนรู้อะไรเยอะแต่ว่าจากประสบการณ์ผมเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยฟัง นะฮะซึ่งแกก็พูดถูกนะผมว่านะครับ ขอบคุณข้อคิดดีๆของคุณโทมัสออปปองนะครับที่สะท้อนจากผลงานของนักเขียนชื่อดังอย่าง Hemingway เราเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ 5 minutes podcast presented by ฟื้นฟูร่างกายด้วยการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรมนาซารองรับทุกสรีระ Feel the float เบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon เพียงแจ้งโค้ดส่วนลด Lunio 5 ทางเพจ Facebook ลดเพิ่มอีกทันที 1,500 บาทสำหรับรุ่น Lunio Gen 3 Pro ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2566 นี้เท่านั้น